สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าแพรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีภูไท channel ค่ะ วันนี้ป้าแพรมาสูบน้ำปลูกข้าวโพดจ้ะ ปลูกได้ครึ่งนึงแล้วจ้ะ อันนี้หม่องป้าสูบขึ้นมาเนี่ยเป็นหม่องข้างๆ สถานีสูบน้ำเพิ่นจ้ะ เดี๋ยวป้าสิพาไปเบิ่งหม่องริมน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง ตามมาเลยค่ะ หม่องสูบน้ำป้าอยู่นี่จ้ะพี่น้อง นี่ห้วยมังอีจ้า อันนี้เพิ่นเพิ่งเอ็ดแล้วจ้ะ เพิ่นยังมีทันได้ใช้จ้ะ อาจละใช้ปีนี้แล้วจ้ะ ฝั่งนู้นก็เป็นสวนยางป้าจ้า ที่ป้าเซอมองกับลุงจ้า ทางพุ้นน่ะ ตอนนี้ใบกำลังแดงเนาะ มีทั้งใบแดง ใบเขียวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็สิเป็นแต่ใบแดงหมดแล้วเพิ่นก็สิหล่นจ้ะบัดนี้นะ อุ้ย เพิ่นเซอมองทางเตอเห็นบ่ พี่น้อง เพิ่นกำลังยามมองจ้ะทางเตอน่ะ สวนป้ากันนั่นล่ะจ้ะ สวนยางป้าค่ะ บริเวณนั้นนะจ้า บริเวณที่เป็นป่าไอ้ใบยางสีแดงๆ นะจ้า แล้วก็มาฝั่งที่ก็เป็นห้วยอ้อมจ้าพี่น้อง นี่ละป้าว่าที่เป็นเกาะ อันนี้ก็จะเป็นแพขนาดใหญ่เพิ่นจ้าพี่น้อง ป้าก็เพิ่งเห็นมื้อนี้ละจ้าว่าเพิ่นเป็นแพขนาดใหญ่ ตอนแรกก็คิดว่าเพิ่นซักดินขึ้นมาแต่ดินเนาะ เสาขึ้นมาแต่ดิน มีแม่นจ้ะพี่น้อง คือเป็นแพขนาดใหญ่จ้า นี่ละจ้า น้ำห้วยมังอีที่ป้าสูบน้ำขึ้นมาหดข้าวโพดป้าจ้ะ นี่ละจ้า ฝั่งนู้นก็เป็นถนนดำจ้า พุ้นน่ะ จ้า ถ่ายให้เห็นบรรยากาศจ้า น้ำนี่แบบหลายเนาะ ช่วงนี้น้ำหลายจ้ะ เพิ่นตึงน้ำขึ้นมา เครื่องสูบป้า นู่นสายยาวไปฮอดพุ้นละจ้า มา 100 เมตรจ้ะพี่น้อง นี่ละกว่าสิได้น้ำหดข้าวโพด ได้น้ำหดจ้ะพี่น้อง พี่น้องทางอื่นเพิ่นมาเห็นก็เพิ่นว่า โอ๊ย ออนซอนหลายเด้ เพิ่นได้น้ำปลูกจ้ะพี่น้อง ต้นข้าวโพดจ้ะพี่น้อง ที่ป้าเพาะไว้จ้ะนี่นะ ได้ 10 กว่ามื้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศหนาวจ้ะ เลยนานเงาะจ้ะพี่น้อง ปกตินี่ 3-4 มื้อเพิ่นก็เงาะหมดแล้วจ้ะ นี่นะ 7-8 มื้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ป้าเพาะไว้ 25 ถาดจ้ะ ไปปลูกได้ครึ่งนึงแล้วจ้ะ พอดีก็เลยหยุดไปซอยงานอันญาติข้างบ้านจ้ะ ญาติคุณตาเพิ่นก็เลย ป้าก็เลยพักไว้ มื้อนี้ก็เลยสิมาปลูกต่อจ้ะพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณ 10 ถาด 10 ถาดครึ่งจ้ะพี่น้อง ต้นข้าวโพดน้อยๆ หรือว่าต้นสาลี่ที่ผู้ไทยฮ้องว่าต้นมะสาลี่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้า เพาะนะ ป้าก็สิเอาลงแปลงจ้ะ ไปเนี่ยสูบน้ำขึ้นตะห้วยพุ้นละจ้ะ ขึ้นมาห้วยธรรมชาติเฮาละจ้า จ้า ถือว่าต้นกล้าก็สมบูรณ์อยู่จ้ะนี่นะ แต่ว่าเพิ่นนานอ้อ ที่ไอ้น้าเราปลูกไอ้ลงดินไว้ค่ะ นาน นานใหญ่คือเดียวจ้ะพี่น้อง อากาศหนาวนะ เพิ่นเลยก็คือแบบหยะหื้นจ้ะพี่น้อง จ้า ถ่ายเห็นบรรยากาศด้านนอกเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ฝั่งพุ้นเพิ่นกะถ่ายไปกะมีแน่ใจว่าย้อนแสงหรือบ่จ้ะพี่น้อง ฝั่งพุ้นเพิ่นสิปลูก เพิ่นเฮ็ดนาปังจ้ะ บ้านป้าก็เพิ่นสิเริ่มเฮ็ดนาปังจ้ะปีนี้นะ นาปังแล้วก็แปลงเทิงๆ เพิ่นก็สิปลูกถั่วจ้ะ ถั่วฝักยาว หายเมล็ดส่งให้บริษัทจ้ะ ทางพุ้นนะจ้ะ ปลูกถั่วเมล็ด หรือว่าโถ่ ผู้ไทยว่าโถ่เนาะ แต่ภาษาภาคกลางเพิ่นก็ว่าถั่วจ้ะ ถั่วหายเมล็ดจ้ะ บรรยากาศรอบนอกค่ะ ของป้านี่ไม่ได้ส่งให้บริษัทจ้ะ ส่งให้เจ้าของจ้ะ บริษัทเจ้าของส่งให้ลูกค้าจ้ะพี่น้อง นู่นลุงกำลังเตรียมเครื่องสูบ เตรียมที่ละสูบน้ำขึ้นมาจ้ะ นู่นจ้า เดี๋ยวตามไปเบิ่งแปลงป้าเนาะค่ะ
ข้าวโพดเตรียมจะปลูกครับพี่น้อง เนี่ยลุงกับป้าจะปลูกมื้อนี้แหละครับ ใส่กระบะเพาะไว้ครับพี่น้อง เตรียมจะปลูกแล้วครับ ความสูงของต้นก็ยังไม่สูงกระดอแล้วครับพี่น้อง ประมาณสัก 2 เซน 3 เซนนี่แหละครับ นะครับพี่น้อง ยายเบี้ยไว้แล้วครับ เตรียมจะปลูกครับพี่น้อง
จะเอาหากล้องมาบอก ดีๆ เดี๋ยว
ป้ากำลังปลูกเด้อครับพี่น้อง ที่การปลูกก็ประมาณนี้แหละครับผม ลงหลุมที่เตรียมไว้ครับ
มาปลูกข้าวโพดด้วยกันนะคะ ปลูกสาลี่ด้วยค่ะพี่น้อง ไอ้ล่าป้าก็อยู่แต่แดดกับลมอยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย
นะครับ ตามมาครับพี่น้อง ตามเบิ่งป้ากำลังปลูกข้าวโพดอยู่ครับ
เฮ้อ กำลังเจอป้าได้อยู่บ่จ้ามื้อนี้นะ ป้าปลูกข้าวโพด โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ร้อนก็ร้อนจ้า ปลูกทีละข้าง เพราะว่าปลูกข้างเดียวไม่ได้ ยื้อแหนสั้นจ้ะ ยื้อไม่ถึง ปลูกทีละข้าง
วิธีการปลูกของป้าก็แบบนี้แหละครับผม เอาแบบปลูกลงหลุมครับ ปลูกลงหลุมที่ขุดเตรียมไว้ครับพี่น้อง
อันนี้สิหมดละจ้ะ มันจะหมดละนี่ ท้ายถาดอะไรนี่นะจ้ะ เออกำลังเจอป้าแน่อยู่บ่จ้า
พี่น้องได้เบิ่งครับ ให้กำลังใจแนวใดเนาะครับ
โอ้ย ส่งกำลังใจมาให้ป้าแน่ รัวๆๆๆๆ นะจ๊ะ มันสิได้หายเมยจ้ะพี่น้อง ส่งกำลังใจช่วยติดตามช่วยกด กำลังเจอป้านะบ่จ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้ากันสิดีเมยจ้ะพี่น้อง คอยคอมเมนต์เฮามาหลายๆ เลยจ้า เฮามา ก็ได้ความรู้ดีๆ กะเฮามาคุยกับป้าแพรได้จ้า เสนอแนะเฮามาจ้า
หมดรุ่นแล้วครับผม
ติติงได้จ้า เด้อจ้าพี่น้อง
หมด
ยินดีที่จะน้อมรับคำติชมจ้า
ไอ้ที่พ่อเตรียมไว้นะหมดพอดีครับผม ได้ประมาณ 15 แถวบ่ครับ เนี่ยครับพี่น้องทั้งหมดเนี่ยครับ
25 ถาด
เดี๋ยวพี่น้องไปตามเบิ่งนะครับ ว่าความเจริญเติบโตเป็นแบบใดครับ
เดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงพบพ้อเดี๋ยวใหม่ อ้าว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กับฝากติดตามฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์นึงพบพ้อเดี๋ยวใหม่จ้าพี่น้อง